สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ เดี๋ยวมาสำรวจดูหลังจากพายุเมื่อวานนะครับ นี่คือทางไปบ้านโนนแตนนะครับ บ้านโนนแตน ดูซุ้มประตูนะครับ เฟื่องฟ้าเอียงกล้องให้นิดนึงครับ ซุ้มประตูเอียงเลยนะครับนี่โดนพายุเข้าโอ้เกือบล้มนะครับนี่ ดีที่มันมีค้ำสายไฟอยู่ นี่คือความเสียหายของพายุเมื่อวานนะครับ
มันจะหายตัวนี้ข้างใน
นี่หนุ่มโคราชกลับหรือยังปกป้องมาหรือเปล่า ปกป้อง
ป้องมาวันปกป้องมาประมาณวันเสาร์
อ๋อปกป้องมาประมาณเสาร์ เรานอนอยู่ที่ไหนนอนอยู่ที่บ้านหรือ
นอนบ้าน ป้า
ป้าอึ่ง อ๋อโอเคบ๊ายบาย
มันคืออะไร
หนุ่มโคราชมาปั่นจักรยานเล่นก็เลยทักทายนะครับ นี่เป็น หลังจาก ฝนตกนะครับ เราออกมานาตอนเย็นเมื่อวานนะครับ มาหนักเลย เราจะมุ่งหน้าไปทางบ้านโนนแตนไปตำบลผือใหญ่นะครับ พอดีเราจะไปธุระ ทางนั้นพอดีนะครับ เราก็จะได้ดูเส้นทางระหว่าง ฝนมาหนักเมื่อวานนะครับ มันมาแป๊บเดียวเองแหละแต่ว่า ด้วยความแรงของลมนะครับ ต้นไม้หักเลยบ้านผมแล้วก็จานดาวเทียมไปนะครับ นี่คือ ร้าน ทอธนพลก็โดนนะครับเนี่ย เถียงนานะครับเนี่ยปลิวเลย มันล้มเลย แต่ไม่เยอะถือว่าล้มอันแรกไม่เท่าไหร่ เอาไม้ขึ้นก็น่าจะ ดันๆขึ้นน่าจะหายน่าจะดีนะครับ ผ่านนาป้าอารีนะครับ ตรงนี้ก็ถมที่ไว้นะครับ ซ้ายมือเรา โอ้นี่ลุงทวีศักดิ์ ทักทาย เดี๋ยวถามก่อนว่าเสียหายไหม ไม่มีอะไรเสียหาย สบายสบาย อ๋อ นี่ลูกใครนี่ อ๋อ ไปละไปละ
ว่าเห็น
คนเข้ากันไหมครับเลาะดูในระยะประมาณ 4-5 กิโลนี่แหละครับ ที่เราวิ่งทาง เดินทางไปอยู่ตอนนี้ โอ้ตรงนี้ก็ทำโค้งหนองน้ำเหมือนกันวันนี้ทำคันนานะครับ ขวามือ อ๋อ ปั้นคันนา ก็ปากแดน ทำแดนใหม่ นี่ก็แดน ชาวบ้านเขากำลังทำคันนากัน ดอกกันเกลานะครับต้นที่ซ้ายมือเราดูเป็นพุ่มๆยังไม่มีดอกนะครับปีนี้ นี่สวน ปูแร่นะครับปูแร่ อยู่สวนไหม อ๋อไอปูอยู่บ่ โอ้ผ่านซื้อดอกว่าได้แว่ดอก <laughs> เจอญาติก็ทักทาย ช่วงนี้ก็มีเสาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับ เลยบ้านโนนแตนมานิดนึงก็ถือว่า ผู้ที่ขอโครงการไปก็ถือว่าเก่งนะครับ ได้งบมาพัฒนาในย่านนี้นะครับ เราจะเข้าบ้านโนนแตนแล้วก็เลี้ยวตัดไปทางบ้านสวายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเลี้ยวขวาเราจะไปบ้านโนนสูงแล้วก็ตัดออกราศีสไลได้นะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับเลาะไประหว่างหมู่บ้านนะครับ ถ้าใครจะไปอำเภอราศีสไลก็ตัดเข้าได้นะครับทางช่วงระหว่างสี่แยกบ้านโนนสายแล้วเลี้ยวซ้ายมานะครับถ้ามาจากโพธิสุวรรณนะครับ เส้นทาง2076นั่นแหละครับ จะล่นระยะทางได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นทางที่ทำความไวไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นทาง แถวหมู่บ้านนะครับทางเข้าหมู่บ้าน คนเลี้ยงควาย แปลงนี้ที่เรามาดำนานะครับซ้ายมือ แล้วก็ผมที่ไปถ่ายกองฟางที่บ้านโนนแตนนะครับนี่แกปลูกกระเจี๊ยบแล้วตอนนี้เต็มเลย นี่นะครับกระเจี๊ยบ โอ้เต็มแล้วก็มัน แล้วก็ปลูกอะไรนะเพื่อนที่เขาส่งขายดอกนี่ไง นี่อะไรนะสีม่วงอ่ะดอกสีม่วง อ้าวจำไม่ได้กันนะครับ
มันเป็นเครือเลยจ้ะ เริ่มทุกที
เจอทุกทีเลย โอ้นี่ไงกระเจี๊ยบ
อืม เขาเอาไปขาย
ถามว่า
ไม่
จริงๆแล้วก็ไปถามได้ เข้าบ้านโนนแตนนะครับ ตรงนี้ที่คุณยายที่ผมมาถ่ายคลิป ซอยยาสูบนะครับ ตรงนี้ซ้ายมือ อยู่ติดกับรพสตตำบลแขมนะครับ ซ้ายมือ บ้านโนนแตนน่าจะไม่มี ได้รับผลกระทบจากพายุนะครับ ที่เราวิ่งมานี่
ดอกอัญชัน
อ๋ออัญชันเมื่อกี้ดอกอัญชันนะครับ
ไม่จำ
นึกกว่าจะนึกได้ก็เลยมา200 เมตรแล้วนะครับ ไม่เราไม่คุ้น
จำชื่อไม่ได้สักที ดอกอัญชัน
ดอกอัญชันนะครับ เราเลี้ยวซ้ายไป ตำบลผือใหญ่นะครับ ขวาไปบ้านโนนสูงแล้วก็ ออกราศีสไลด์ได้นะครับ เส้นทางหลัก โอ้นี่เหมือนรถหนังเก่าเลย นี่ รถหนังกลางแปลงเก่าๆ ถ้าใครไม่ได้กลับบ้านนะครับ แฟนคลับทางบ้านโนนแตนก็จะได้เห็น บ้านตัวเอง ในช่วงฤดูกาลนี้นะครับ นี่รั้ว สวยๆนะครับรั้วโบราณไม้ไผ่อยู่ขวามือนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเด็กๆมากินก๋วยเตี๋ยว โอ้มะม่วง
เหมือนบ้านย่างแอปเปิล
ได้เห็น พื้นที่ บ้านนี้สวย แล้วก็เห็น
อืม
หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลแขมนะครับ นี่คุณตานี่เดินไปเอาวัวแล้วนี่ พอค่ำๆแบบนี้ ชาวบ้านก็จะเดินไปเอาวัว บ้านสวาย แต่ก่อนผมก็เคยปั่นจักรยานมาดูหนังดูอะไรอย่างนี้นะครับ แถวนี้ มันเป็นรอยต่อตำบลผือใหญ่กับตำบลแขมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลแขมอยู่นะครับ นี่มีสวนฝรั่งด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้สวยนะ มันลงเนินนิด
อืม
ๆ นี่สวนฝรั่งกิมจูเต็มเลยครับนี่
ดอกหญ้า
โอ้ มันจะย้อนแสงนิดนึงครับ ต้องขออภัย
อืม ต้นไม่ใหญ่นะ
ต้นไม่ใหญ่ 4 โมงกว่าๆนะครับ พามาชมบรรยากาศ แถวแถวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็คลิป ก็จะอยู่วนๆอยู่การทำสวนแล้วก็อยู่แถวบ้านนะครับ เพราะว่าเรา ช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ30 กว่าบาท <laughs> ดีเซลนะครับ <laughs> ถ้าเป็น91ก็นู่นแหละครับ40 กว่าบาทแล้วนะครับ ค่าน้ำมันนะครับ ต้องเลาะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ถ้าไม่ได้มีธุระจริงๆ ถึง ไม่ได้ไปเลยนะครับต้องมีธุระจริงๆนู่นนะครับ งาน ช่วยงานญาติเนี่ยนะครับถึงจะได้ออกไป มันจะเป็นคลองกั้นนะครับ ระหว่างตำบลแขมกับตำบลผือใหญ่ นี่เราอยู่ในเขตตำบลแขม เหมือนหว่านข้าวแล้วนี่ ใช้น้ำตรงไหน โอ้ มีนาปรังด้วยครับ นี่บ้านผือเห็นป้ายแล้วนะครับ
อืม
โอ้เอาน้ำคลองมาทำนาปรังได้ พื้นที่ของตำบลแขมนี่เป็นทางคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ตำบลผือใหญ่ ถ้าเป็นแม่น้ำก็แม่น้ำสองสีนะครับ นี่เป็นถนนสองสี <laughs> ระหว่างทาง คอนกรีตกับ ถนนลาดยางนะครับ นี่ครับรอยต่อ กั้นกันตรงคลอง ผือใหญ่ได้ลาดยาง
อืม
อ๋อแถวนี้ก็มีคนเลี้ยงควายเยอะนะครับตรงนี้
อืม
วิวตอนเย็นๆก็สวยงามนะครับ บรรยากาศ ยามค่ำแลงนะครับ ตรงนี้มีบ่อน้ำ
ถนนใหม่สวยเนอะ
ถนนสวยนะครับ ถนนสวย
อืม
มีบ่อ
งบประมาณมาไหมคะ
ต้องขอบคุณอบต.แล้วก็เทศบาลทั้งสองตำบลเลยนะครับนี่ผือใหญ่นี่เป็นเทศบาลแต่เป็นตำบลแขมนี่ยังเป็นอบต.อยู่ ที่นำงบประมาณมาทำถนนสวยๆให้กับ พี่น้อง สองตำบลได้ใช้งานอย่างสะดวกนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ เราจะเข้าสู่บ้านสวาย โอ้สวยๆถนน จะถ่ายย้อนแสงนะครับ พอดี รถวิ่งไปฝั่งทิศตะวันตกนะครับ มันอาจจะย้อนแสงไปนิดนึง เด็กต่างจังหวัดปั่นจักรยานเล่นนี่มาเล่นในทุ่งนาแบบนี้ไม่ค่อยมีเด็กที่มาเล่นด้วยกันแล้วเดี๋ยวนี้ ส่วนมากเด็กเขาจะอยู่ในโลกโซเชียลแล้วตอนนี้ นี่ยังมาเล่นมาทำงานช่วยกับ พ่อแม่พี่น้องเลยนี่ มารวมมาทำงานช่วยกัน โอ้ เราไม่ค่อยเห็นนะ
มันยาก
ถอนหญ้า เอาหญ้าไปให้วัวแหละ เกี่ยวหญ้าไปให้วัว นี่ วันนี้วันจันทร์มีตลาดนัดหรือเปล่า
มี
ตลาดนัดตรงหน้าโรงเรียน ผือใหญ่นะครับ นี่ครับตลาดนัดเล็กๆมีวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับหากใครผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะเวียนกันนะครับ ของสดแล้วก็ว่าชาวบ้านมาขายเอง ผักสดก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ออกทะลุบ้านโศกหินนะครับสี่แยกโศกหินนะครับ เส้นทางเส้นนี้ ครับวันนี้ก็พามาชม พื้นที่ที่ว่าฝนมันตกหมัก มันมีน้ำนองไหมหรือว่าบรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ระหว่างตำบลแขมกับตำบลผือใหญ่นะครับที่เลาะมาวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ